โอ
นี่
้ แบบนี้น้ำมันจะแทรกเข้าไปตามเนื้อมากกว่าเนาะ The best ที่สุด แบบเข้มข้นมากเลย หืม ขึ้นมันขึ้นอ่ะอร่อย
เริ่มต้นที่ไม้ละห้าบาท
ผมมาหมดนี่เลย ก็ยี่สิบบาทเมืองจีนเขาหนาวนะมาเขากินอะไรเงี้ยร้อนเลยนี่ฮะ
ผมจะพาไปกินร้านหนึ่งคือทุกคนอาจจะเคยกินหม่าล่า
เออ
หม่าล่าอยู่หน้าหมู่บ้านทุกคนอยู่แล้วเป็นแบบปิ้งย่างมันแบบปิ้งหม่าล่าอันนั้นคือเป็นหม่าล่าสไตล์ไทยเชียงใหม่
อ่า สิบบาทห้าบาท
อ่าแต่อันเนี้ยที่จะพามาเนี่ยเป็นหม่าล่าแบบเสฉวนของแท้
เสฉวน
เสฉวนเลย
หอยเหรอปูปูเสฉวน
ไม่ใช่หม่าล่าเสฉวนนะครับร้านก็อยู่ข้างหน้าเลยมันเป็นหม่าล่าแล้วเริ่มต้นที่ไม้ละห้าบาทนะคือปกติหม่าล่าจะย่างใช่ป่ะแต่อันเนี้ยคือมันจะเหมือนแบบลวกกันน้ำซุปอ่ะ
ไอหม่าล่าเสฉวนนี่อันนี้ชาลิ้นไหมได้ไหมชาจัดจริงเหรอกูชอบเลยชาชาเนี่ย
โอ้ ถ้าจับ นี่
เฮ้ยมาถึงก็เจอเลยว่ะ
ผมบอกแล้วเริ่มต้นมาห้าบาท
เฮ้ยเออว่ะ
นี่มาดูรูปก่อนนะเห็นปะคือแม่งไม่ใช่แบบเป็นย่างนะเว้ย
เออ
คือมันใส่ในหม้อเป็นน้ำซุปน้ำหม่าล่า
เฮ้ย น้ำหม่าล่าเป็นน้ำซุปเลยเหรอ
น้ำหม่าล่า เป็นน้ำซุป
งานนี้ชากันชาทั้งตัว
แล้วเข้าไปคุณต้อง ข้างในร้านภาษาจีนหมดเลยนะครับเข้ามา
เออดูดิ แต่นี่อยู่อยู่รามอินทราแต่ว่าเฮ้ยไม่เคยเห็นร้านที่แบบว่าใช้ใช้ภาษา
แล้วทุกโต๊ะก็จะมีอันนี้นี่ อันนี้กูจะเล่าให้ฟังว่ากูเคยมากินแล้ว
อะไรอ่ะ อ๋ออันนี้กูรู้คืออะไร
อะไร
นี่ไง
ไม่ใช่
เสียงเซยมซีพอได้ไม้มา
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เอาไว้ใส่ไม้กินเสร็จเป็นไม้รูดรูดรูดแล้วก็ใส่ใส่ใส่
อ๋อ
แล้วก็มี challenge กันว่าเออโต๊ะไหนไม้เยอะดูเท่อะไรเงี้ย
เอาจริงเหรอ แต่ดูนี่ก็เขียนเลยที่หนึ่งไทยหมาล่าชวนชวนทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อน้ำซุปหมาล่า
มา
เอ่อหม่าล่าที่เรากินจะเป็นแบบปิ้งครับแต่ที่ร้านเราจะเป็นแบบเอ่อหม่าล่าลวกอ่ะจะเป็นแบบหม้อน้ำซุปมาเราไปหยิบไม้หม่าล่ามาใช่ไหมปกติร้านเนี่ยคือจะเอาไปปิ้งแต่ร้านนี้คือเราจะไปต้มในน้ำซุปหม่าล่าอีกทีนึงก่อนเราเข้ามาใส่ไว้ในหม้อของตัวเราเองอีกทีนึงมันจะได้รสชาติที่เข้มข้นกว่าอันนี้เป็นถ้วยครับถ้วยไม้ไผ่
เอาแบบถ้วยประจำตัวของคนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หรือว่าไปใส่ลูกเต๋าเขย่า
อ่า
อ่า
เข้าบ่อยนะครับ
ผมผมกินไม่เยอะหรอกครับผมเป็นคนกินน้อยผมมาหมดนี่เลย หมดนี่ก็ประมาณสี่ร้อยห้าสิบบาทไส้กรอกแดงนี่ไงไส้กรอกแดงโอ้โหของอยู่ในตู้
ในนี้ก็จะมีเยอะครับมีทั้งลูกชิ้นมีหมูมีไก่นะครับแล้วก็มีอาหารทะเลด้วย ว้ามีกุ้ง
โป๊เขาให้
นี่เต็มเต็มถ้วยนะ
ผมดึงออกมาสักสองไม้นะก็ยี่สิบบาท
โอ้โหตีนไก่
เฮ้ย
อันนี้คือเขาตุ๋นมาก่อนแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เต็มเลยครับเดี๋ยวมาลองชิมกันดูว่าหม่าล่าแท้ๆสไตล์เสฉวนเนี่ยจะเป็นยังไง
เมื่อกี้เลือกไปแล้วหลายไม้เลยเออ
เรียกไปเพียบจริงๆแล้วมันจะมีเมนูสมองหมูกับพวกหอยอะไรเงี้ยที่เป็นแบบซุปหม่าล่าแต่ว่าสมองหมูหมด
เออ เออนี่สมองหมู
อดกิน หมดหมด
เฮ้ยคือกูยังไม่เคยกินเหมือนกันสมองหมูแล้วก็ยังไม่กล้ากินแต่ว่า แต่ก็อยากกินไง
เออ
อยากลองว่ามันเป็นยังไงแต่ร้านพี่เขายังเพิ่งเปิดเรามาแบบว่าเปิดแบบเพิ่งเปิดเลยกำลังมีกล่องเลย
เพิ่งเปิดเลย นี
โอ่้
แล้วดูน้ำซุปดิดูน้ำซุปดิ
กิน
โอ้โห
กินโคตรแซ่บอ่ะกูเนี่ยดูสีดิขึ้นมา
คือมันไม่ใช่หม่าล่าที่กินแบบปิ้งทั่วไปนะใช่ไหมเป็นเป็นน้ำหม่าล่าเลยแล้วทั้งหม้ออ่ะคุณดูดิให้มาเยอะทั้งหม้อ
ใช่ ดูดิ โอ้ย นี่กินแบบจีนเลยอ่ะแต่ว่าแบบแบบนี้น้ำมันจะแทรกเข้าไปตามเนื้อมากกว่าเนาะ
ใช่
ดูดิ
น้ำซุปหม่าล่านะครับปกติ นี่ อืม
เป็นไง
เข้มข้น
จริงเหรอ เนาะเอออันนี้น้อยกว่า ไม่เคยกินเลยนี่ครั้งแรกเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง เอ้ยดีดีดี มันจะแบบเคลือบเคลือบ
เฮ้ย ผมกินไปซดคำแรกยังไม่ชาเท่าไหร่
กูชาแล้ว
ไปสักที
โอ้โหเฮ้ยมึงใสแข็งว่ะ
แต่ผมชอบกลิ่นเครื่องเทศจีนเขาอะหอมอะ หอมคือแม่งอย่าคิดว่ามันจะเหมือนหม่าล่าที่แบบหม่าล่าผงเรานะแล้วก็เอาไปละลายน้ำอะไรเงี้ยไม่ใช่นะมันจะมีความแบบเข้มข้นของน้ำซุปด้วยครับอ๋อ ถ้าเป็นพวกเส้นก็จะเสิร์ฟมาอย่างนี้เหรอครับ
ค่ะเส้นค่ะอันนี้เป็นเส้นบุกใหญ่ อันนี้เป็นเส้นบุกเล็กค่ะ
เส้นบุก
อ๋อ
เล็ก
แล้วอันนี้เป็นสบายนางค่ะ
โอ้ย
นี่ สบายนาง
นี่อะไร
อันนี้เป็นเส้นบุกจีนนะครับ บุกใหญ่ เส้นเส้นบุก
เฮ้ยเนี่ยกูชอบกินอันนี้
เส้นจีน
เวลาไปกินร้านสุกี้แบบจีนๆอ่ะอันนี้มันจะแบบนุ่มๆอร่อยเฮ้ยเนี้ยอันนี้น่ากินน้ำหม่าล่านี่เขาแบบเข้มข้นมากเลย
อร่อยนะ นุ่มๆนุ่มๆทิ้งไปนานๆชาแล้ว
จริงๆกูชาตั้งแต่แว็บแรกที่น้ำเข้าเลยนะ
คุณคุณระวังนะ
อุ้ยร้อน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 
ไอ
ดูดิ
บอกแล้ว
ขึ้นมันขึ้นอ่ะอร่อยไส้มันกรุบกรับมากเลยอ่ะเฮ้ยเอาจริงกูชอบเส้นนี้มากเลยอ่ะ อืม คือเห็นเผ็ดอย่างนี้นะมันไม่ได้เผ็ดแบบบ้านเราเว้ยมันชาน้ำคือแบบน้ำมันร้อนมากเหมือนกับเรากินต้มซุปเปอร์แต่เป็นซุปเปอร์ของบ้านเขาอะซุปเปอร์เราก็จะพวกเป็นอาหารอีสานใช่ป่ะแซ่บๆเออ
อืม อืมแซ่บในสไตล์จีนเหรอจีนแท้ๆเนี่ยจริงๆหาแทบไม่ได้นะในบ้านเราอะที่อืม
อืม อืม อืม
อืม
เนี่ยแซ่บๆเลยเอานี้ก่อนแล้วกัน
มันจุ่ม
เหมือนกินชาบูจะเป็นเวอร์ชันจีนอะ
ๆอืม
ชาบูจีนแบบน้ำซุปจีนอะ
ที่เหลือก็ปักไว้เลยครับ
ไม่ต้องลวกเองด้วย
เขาว่าเนี่ยเขาว่าอันเนี้ยพลาดไม่ได้ อาจจะดูธรรมดาแต่เขาบอกว่าถ้ากินกับหม่าล่าแล้วเนี่ย
อะไรเหรอ
จะเด็ด เพราะมันอมน้ำน้ำซุป
เต้าหู้เอ้ยลองมึงลองกันดีกว่ามึงลองเต้าหู้เลยเออ
เนี่ย เต้าหู้เนี่ยคือจุ่มเข้าไปครับมันจะอมน้ำซุปเลยมันจะอมแบบความเข้มข้นเลย
อืม
กินไปสักหนึ่งชิ้น
อืม
จริงเลยมันชุ่มซุปเนี่ยตักน้ำซุปไปด้วยเนี่ย
อันนี้อร่อยอ่ะ อร่อยว่ะอร่อยว่ะ
เนี่ยน้ำซุปเนี่ย อ๋อขอกินต่อเลยกัน
เฮ้ย
สไตล์ไทยด้วยครับไส้กรอกแดงอ่า
อ่า ของโปรดพวกเราชามูมาม เหงื่อแตกนะตอนนี้เพราะว่ามันชามาก
แล้วก็มีผักใน คือจุ่มๆให้มันสะใจ
ผักกาดดองพันปีค่ะ
ผักกาดดองพันปี นี่อ่า
ข้าว ชาบู
เนี่ย
เนี่ยข้าว work เลย
เอาละโอ้นี่สินะถูกใจคนอ้วนอย่างเรา
นี่ร้านซุปก่อนไหม
อืม เมืองจีนเขาหนาวนะใช่ป่ะ
เออ
เขากินอะไรเงี้ยร้อนเลย
เนื้อมันครับนี่ผมเอา อืม
ที่ใส่โครลงไป
โครหน่อย
อืม
น่าจะแบบทำรสชาติให้แบบถูกปากคนไทยด้วยมั้ง
อืมอันนั้นอันนี้เหมือนที่จีนเลยมารสชาติพี่
ค่อนข้างที่จะเหมือนที่จีนนะเพราะวัตถุดิบส่วนใหญ่ก็มาจากจีน
ครับ
ก็คือพวกเนื้อพวกอะไรพวกเนี้ยถึงจะซื้อจากที่ไทย
หยุดไม่ได้นะครับ
เออจริงๆอ่ะอยากจะกินแค่นิดเดียวนะเพราะว่าวันนี้ตั้งใจว่าจะควบคุมแคลอรี่ แต่ว่าไม่ได้นะมันอร่อยจริงดูดิ
อืม
The best ที่สุด The best
เส้นนี้คือ the best
อืม ประมาณนี้ใครอยากมากินหม่าล่าที่แบบว่าเป็นไม้แบบเสฉวนที่แบบว่าประเทศไทยหาได้กินน้อยมากแล้วก็เป็นน้ำซุปที่แบบว่าชามาก
น้ำซุปเขาดีมากน้ำซุปเขาดีจริงๆคือสมมติถ้าอยากลองหม่าล่าจริงๆครับไม่ต้องบินไปจีนหรอกช่วงนี้ก็บินไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ อืม อ่า
ก็กินที่นี่แหละ warm ก่อน
อืม
ก่อนที่คุณจะไปเที่ยวจีนเนี่ยคุณมา warm ก่อนว่าคุณจะรับรสได้หรือเปล่า
อ่า อ่าเพราะว่าบางประเทศคุณไปคุณยังไม่รู้ว่าอาหารเป็นยังไงแต่อย่างเนี้ยจะเป็นแบบออกมามันๆหน่อยเผ็ดๆชา
อ่า ถ้าใครอยากมากินก็มาได้นะครับที่ร้านหม่าล่าชวนชวน มีหลายสาขาครับเข้า Facebook ดูได้เลย
ๆลองเข้าดูนะครับลอง search ดูเพราะว่าผมแปะสาขาที่ผมมาที่ผมมาคือรามอินทรา
วันนี้ก็คงจะ ลากันไปเพียงเท่านี้นะฮะเราขอตัวไปกินหม่าล่ากันต่อนะฮะ
ลาก่อน นี่ฮะ
นี่ฮา วบ๊ายบายครับแล้วเจอกัน